กระทรวงสาธารณสุขเผยประสานทางการกัมพูชาติดตามตัวผู้ป่วยฝีดาษวานรข้ามแดนส่วนผู้สัมผัสไม่พบเชื้อวันที่ 23 กรกฎาคม 2565 นายแพทย์โอภาส การกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคได้แถลงความคืบหน้ากรณีโรคฝีดาษวานรในประเทศไทยว่าหลังจากรายงานยืนยันว่าชายชาวไนจีเรียอายุ 27 ปีซึ่งเป็นผู้ป่วยโรคฝีดาษวานรรายแรกของประเทศไทยโดยการติดตามผู้สัมผัสพบว่ามีผู้สัมผัสความเสี่ยงสูง 19 รายไม่มีอาการป่วยขณะนี้ได้ส่งสิ่งส่งตรวจไปยังห้องปฏิบัติการทั้งหมดแล้วผลออกมาไม่พบเชื้อ 2 รายอยู่ระหว่างการตรวจและรอผลอีก 17 รายและมีผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำอีก 14 รายส่วนการค้นหาเชิงรุกมีจำนวน 142 รายไม่พบอาการผื่นสงสัยแต่มีอาการอื่นๆคือมีอาการไข้เจ็บคอปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ 6 รายส่งตรวจแล้ว 5 รายผลออกมาไม่พบเชื้อไปต่างประเทศ 1 ราย สำหรับชายชาวไนจีเรียที่เป็นผู้ป่วยฝีดาษวานรที่พบรายแรกได้รับแจ้งจากทางตำรวจและสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตว่าพบสัญญาณโทรศัพท์มือถือที่ชายแดนประเทศกัมพูชาค่อนข้างชัดเจนว่าหลบหนีออกทางช่องทางธรรมชาติซึ่งได้ประสานไปยังทางการกัมพูชาแล้วในการติดตามผู้ป่วยรายดังกล่าวผ่านกระทรวงการต่างประเทศและสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระแก้ว ส่วนข้อกังวลว่าผู้ป่วยรายนี้จะทำให้เกิดการแพร่ระบาดในวงกว้างหรือไม่นั้นขอย้ำว่าโรคฝีดาษวานรไม่ได้ติดต่อกันง่ายอย่างโควิดการติดต่อต้องเป็นการสัมผัสใกล้ชิดมากๆและอาการโรคส่วนใหญ่ไม่ได้มีความรุนแรงซึ่งมาตรการป้องกันตนเองจากโควิดยังสามารถใช้ป้องกันโรคฝีดาษวานรได้โดยเฉพาะการเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆป้องกันการสัมผัสผู้ที่มีผื่นตุ่มน้ำตุ่มหนองตามผิวหนังและไม่ใช้สิ่งของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น